สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อกี้คุยกับพี่เด็กแนวนะ แกยังไงจะให้มอนเอา
ฮะ
SC Asset อีกตัวหนึ่งอะพี่ 8% ปันผล
อ๋อ อืม <laughs> คือตอนนี้
แกบอกโอ้ย หาปันผล
ในภาพของหุ้นในกลุ่มที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็กลุ่มธนาคาร ทุกคนจะเชียร์กันเยอะนะครับ
ฮะ
เยอะก็คือว่าในเรื่องของ valuation
ต่ำบุ๊ก
นะครับ
ฮะ
ที่มันอยู่แบนล่างนะทั้ง PE ทั้งเงินปันผลทั้ง Price per book
ค่ะค่ะอุ้ยดีหมดทุกตัว
นะครับมันอยู่แบนล่างหมดเลย แต่ดีหมดแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่
อืม ราคาไม่ขึ้น
นะครับไม่ขึ้นก็ แต่ว่าก็ไม่ลงนะฮะ
ค่ะค่ะ
ในช่วงของตอนนี้นะครับแล้วก็ภาพของที่หุ้นมันลงขนาดนี้นะครับหนึ่งก็ตอนเช้าก็บอกว่า ซาอุดิอาระเบีย
กับอิหร่าน
ก็ดูอิหร่านอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้โหถล่มกันเนาะ
ช่วงบ่ายก็มาจีนนะครับที่มีการประกาศลดค่าเงินหยวน
ค่ะ โดนอีกสักดอกอีกอ่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวเลข PMI ที่ออกมาดูแย่กว่าที่คนคิดนะ
ของจีนใช่พี่
ของจีนนะพอจีนลงก็ไปกันหมดนะฮะเชียร์
อืม ห่างทรงห่างเสียงระเนระนาดกันหมดเลย
ฮ่องกงไต้หวันอะไรเลย ของจีนเองลงก็ปิดตลาดไปแล้ว นะฮะ
<laughs> ค่ะ 2% โดน
ของไท ยยังลงน้อย 1% กว่าๆนะครับแล้วก็หลายคนก็มีการพูดถึงว่าประเด็น
ค่ะ
LTF
ค่ะ รีดีม
ว่า สงสัยเดี๋ยวมาขายกันเยอะนะฮะ
อืม
พอดีทำตัวเลขมาว่าปี255คือตอนที่คนเขาซื้อกัน นะพอซื้อเนี่ยก็คือครบอายุก็คือปีนี้
อืม
นะครับถ้าดูต้นทุนเฉลี่ยนะฮะมันอยู่ที่ 1,321 จุด นะแสดงว่าคนที่จะขายแบบขาดทุน ก็คงขาย
ขาดทุนอยู่นะใครขายตอนนี้ขาดทุนต้นทุนมันอยู่ที่ 1,300
แต่บางคนก็บอกว่า จำเป็นต้องขายกันอีกเรื่องหนึ่งนะ
เพราะครบอายุแล้วเนาะ
แต่มองว่าน้อย นี่ก็ 40,500 ล้านก็เยอะนะ
โอ้วอลลุ่มประมาณนั้นเนาะ
หมายความว่าประมาณนั้นแล้วก็แต่ว่าผมมองว่ากลุ่มนี้คงไม่ได้ขายนะแต่กลุ่มที่จะขายเนี่ย มันเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าซื้อตอน8 เดือนแรก
อือฮึ
ของปี255นะครับ
อ๋อ
ก็คือมกราคมจนถึงสิงหาคม ต้นทุนเขา 1,168 จุด
โอ้
1168 นะก็ต่ำกว่า ราคากลุ่มนี้อาจจะขายแต่ว่าเม็ดเงิน 8,300 ล้านเนี่ย
อ๋อไม่ได้เยอะอืม
ไม่ได้เยอะนะครับที่เหลือก็อีก
ค่ะ
3,000 กว่าล้าน 30,000 กว่าล้านก็ต้นทุนประมาณ 1,361 จุด
ค่ะค่ะ 1,361
นะแสดงว่าประเด็นในเรื่องของตัว LTF นั้นผมมองว่าไม่ใช่ประเด็นหลัก
ค่ะ
ในวันนี้ที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นปรับลงแต่หลายคนบอกว่าเป็นประเด็นนี้นะ ครับแล้วนี่ก็คือว่าผมมองว่าเรื่องจีนเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องฝั่งของตัว
ค่ะ
ทางเมื่อเช้าคือทาง ซาอุดิอาระเบียอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าจุดนี้คือทางเทคนิคก็มีส่วนประกอบเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือถ้าดูย้อนหลังไปวันพฤหัสวันพุธนะที่แล้วเนี่ยก็ได้เฮนะเพราะว่าอินเด็กซ์ปิดตรงเหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ย10 วัน แต่ดูทางเทคนิคนั้นก็เข้าสู่หมดเลยดีหมดเลยฮะ MACD ตัดเส้น zero นะครับราคาหุ้น
สิ้นปี
สิ้นปีนะฮะแต่พอเปิดมานี่ก็เส้น
อื ม
zero ก็ zero เหรอ
zero under zero ไปอีกโอ้ย
แต่ว่า MACD ยังชี้ขึ้นนะฮะ
ค่ะ อะไรนะ
ก็แสดง MACD ยังขึ้นอยู่ฮะยังชี้ขึ้นใช่ใช่แต่ว่าเป็นภาพระยะกลางไง
อ๋อ MACD ยังขึ้นนะคะ อ๋อ
แต่ว่าลงมารอบนี้ใกล้ๆ
A
1,250 เหมือนเดิมก็ คงต้องเริ่มซื้อใหม่ นะวันนี้ก็ตกใจต่างประเทศด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็กองทุนผมเชื่อว่าคงไม่ได้ขายเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลักตอนนี้นะครับถามว่าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีอะไรตื่นเต้นไหมมันก็เป็นข่าวที่ดีทั้งหมดนะแต่ข่าวหุ้นไม่ขึ้นอย่างเช่นจำนวนนักท่องเที่ยวก็พฤศจิกายนก็เพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
2.5 ล้านล้านคนเพิ่มขึ้น 5% แล้วก็ถ้าเป็นตัวเลข
ค่ะ
11 เดือนก็ 26.9 ล้านคนก็เพิ่มขึ้น 23% แต่ว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวบอกว่าโอ้ขึ้นมานานแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้ไม่ไหวเท่าไหร่นะครับแล้วก็หุ้นที่ลงวันนี้ส่วนใหญ่ที่ฉุดลงก็เป็นกลุ่ม
ค่ะ
ICT แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
นะ ICT นี่ก็คนติดกันเยอะ
อืมค่ะค่ะ
นะครับพอมันเริ่มเปลี่ยนนะผมแนะนำว่าคือถ้ามันเริ่มเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนแนวโน้มนะครับอย่างเดิมคือเป็นหุ้นเดิมคือเมื่อก่อนสมัยก่อน
เปลี่ยนธุรกิจ เปลี่ยนเทรนด์ อ่า
Growth Stock
ค่ะค่ะ
สมัยผมเป็นนักวิเคราะห์ใหม่ๆช่วงนั้นนะ
โอ้โหพี่ 20 ปีที่แล้วนะ
คือเรื่อง มือถืออะไรว่าใหม่ๆนั้นโตมากนะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ก็เป็นหุ้นที่โตแต่ปันผลไม่สนใจเลย
ค่ะ
แต่พักหลังพอปันผลสนใจ ไม่โตแล้วแต่ตอนนี้มาเล่นธีมว่าจะโตจริงหรือเปล่าหุ้นมันก็ลงก่อนแล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะฮะเล่นกลุ่ม ICT ตอนนี้ก็ ใช้คำว่าเหนื่อยใจนะคนที่มีอยู่ นะครับแล้วก็พยายามปลอบกันว่าถือต่อเถอะนะครับตอนนี้ไม่ใช่น่าขายแล้ว นะครับไม่น่าขายแต่ว่ามันก็ลงทุกวันก็เหนื่อยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับนั้นก็เลยมองภาพว่าคือว่าถ้าดูอินเด็กซ์ ช่วงบ่ายช่วงปิดตลาดคงไม่น่าจะเกิน 1285นะครับไม่น่าจะเกินตรงนั้นนะครับก็คิดว่าถ้าไม่เกินตรงนั้นก็อาจลงมาที่1250ตรงนั้นเป็นแนวรับนะครับก็คล้ายๆกันก็คือผมก็ชอบกลุ่ม
ค่ะ อืม
ที่อยู่อาศัยนะ ก็คือวันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นพฤกษาบ้าง
อ๋อ PS นะคะ
นะ PS PS R S ของคุณเด็กแนวเป็น SC ใช่ไหม นะของผม
SC Asset ค่ะ
ผมพฤกษาใน PS
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ 2S นะฮะ PS กับ RS นะวันนี้แนะนำ
โอ้โหเหรอ
<laughs> ต้องมีธีมสักหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่ก็คือว่าปีนี้เป็นปีที่ผมคิดว่าการเติบโตของกลุ่มที่อยู่อาศัยก็ดีแล้วก็คงรู้กันหมดว่า
อ่าเป็น 2S ค่ะ
พีมถูกนะครับแล้วก็ ตรงหุ้นลงมาเนี่ยตอนนี้ไม่ต่ำกว่าเส้น10วันนะ25.50 บาท ตอนนี้26 บาทนะครับถ้ายืนได้ตรงนี้ผมคิดว่าพรุ่งนี้คงน่าจะมี rebound ก็ขอแค่27ก็พอนะฮะนะไม่ต้องเยอะมากนะครับตรงนั้นจะเป็นแนวต้าน หรือว่าถ้าถัดไปก็แถว 27.50 บาทนะครับก็ดูสักนิดหนึ่งตรงนั้นจะเป็นแนวต้านถัดไป ส่วนตัวที่วันนี้ลงมา ค่อนข้างเยอะนะครับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ที่ผมคิดว่าน่าจะเริ่มสะสมคือปูนซีเมนต์ไทย นะครับหรือว่า
ค่ะ
SCC นะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือปีปัจจุบัน PE อ่ะมันอยู่ที่ 13.5 เท่า
ค่ะ
ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะของ ปูนใหญ่ที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ band ล่างคือ-2 SD
ค่ะ
2 Standard Deviation ก็คือถูกสุดๆแล้ว นะครับแล้วก็ AEC เปิดแล้วทุกคนคง ไม่นึกไม่ถึงนะ แต่ตอนที่จะเริ่มเปิดใหม่ๆก็โอ้โห โคประโคมข่าวก็น่าดีเปิดจริงเงียบเลย
ค่ะ
ตอนนี้เปิดแล้วนะก็คิดว่าปูนซีเมนต์ไทยคงได้ประโยชน์จากการที่จะไปเปิดสาขาในต่างประเทศนะครับก็เลยชอบปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ลงมาแล้วลงมาเยอะด้วยนะฮะ ก็โอ้ตรงนี้คือ440นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะโอกาสในการซื้อนะครับเมื่อกี้ข้ามไป RS นะฮะ
อือฮึ
ก็คิดว่าดิจิตอลเนี่ยเขาน่าจะเด่นสุดเด่นมากๆนะครับเพราะว่าช่องแตกเขาก็ market share ก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ราคาหุ้นลงมาเยอะด้วยก็10วันยังไม่หลุดนะ9.70
ค่ะ
บาทตรงนี้พอดี ก็ดูน่าสนใจสุดก็คือว่าตัว มีทั้งใหญ่ทั้งกลางทั้งเล็กนะฮะ
อ่าครบค่ะ
ใหญ่คือปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ
กลางคือพฤกษาเล็กคือ RS นะครับก็แล้วแต่ชอบแล้วกันชอบตัวไหนครับ
อืม ค่ะ อืมก็ได้3ตัวเลยนะของกสิกรก็ไม่แพ้กันยังมีหุ้นให้เทรดอยู่
ครับผม ครับผมต้องสู้ต้องสู้ <laughs> ครับผม
<laughs> 500ตัวก็ต้องมีบ้างสักตัวเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะตลาดก็รอรับที่1250นะคะ
ใช่โดยประมาณครับ
อืมแต่ว่าเรื่องราวของซาอุกับอิหร่านนี้เป็นปัจจัยอ่อนไหวที่สุดใช่ไหมคะ
ในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่อ่อนไหวซึ่งถ้าปัจจัยอ่อนไหวแบบนี้นะครับผมคิดว่าทองอย่าลืม
ค่ะ ทองจะขึ้นไหมคะ
นะฮะ ก็ทองน่าจะเป็นช่วงที่น่าปลอดภัยในขณะนี้ก็ขึ้นแล้วนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
คือตอนลงก็ซื้อได้แต่ตอนขึ้นก็ถ้าจะเก็งกำไรก็ขายก่อนนะครับเพราะนี้ขึ้นเยอะ
อ่า ค่ะค่ะตอนขึ้นขายขายอย่า
นะครับเพราะว่าเราคิดว่าตอนตราบใดที่ดอกเบี้ยของอเมริกาเพิ่งเริ่มขึ้นนะส่วนใหญ่ทองจะต่ำที่สุด
วิ่งไป ค่ะ อืมค่ะ
นะทองต่ำที่สุดงั้นทองจะเป็นจังหวะของการซื้อที่ปลอดภัยที่สุดในขณะนี้ครับ
อ๋อตอนที่มันถูกๆตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่
อ่าได้ค่ะคุณต้นทำงานหรือยังคะ
ขอบคุณ ทำแล้วครับ
ทำแล้ว
<laughs> ยังกงกงอยู่นะครับ
โกงโกงอีก
หยุดไปตั้ง 11วัน12วัน
แหม หยุดใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อค่ะได้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ